สวัสดีจ้า พบกับอุ้ยอีกแล้วมื้อนี้อุ้ยก็สิพามาเฮ็ดกระทงใบตองง่ายๆจ้า จ้านี่คือกีบกระทงที่เฮาสิได้ใช้กันจ้า ไปเบิ่งวิธีการพับกันเลยจ้า จ้า ใบตอง อุ้ยก็สิใส่ความกว้างอยู่ที่4 นิ้วครึ่งจ้า ความยาวอุ้ยก็สิใส่อยู่8 นิ้วจ้า กลับด้านจ้า เอาด้านเขียวเข้มออกทั้งนอกจ้า หันด้านที่ออกเป็นขาวๆจั่งซี้เข้ามาจ้าเฮาหักลงมา45 องศาจ้า หักประมาณนี้แหละจ้า แล้วก็หมุนจ้า กบเข้าด้านในจ้า ลักษณะนี้จ้า จับส่วนทางในหมุนจ้า ก็เรียบร้อยแล้วจ้า เฮาก็สิใส่แม็กเย็บจ้า จ้า นี่ก็คือฐานกระทงที่เฮาเตรียมไว้แล้วจ้า จ้า เฮาก็ใส่กีบกระทงที่เฮาพับจ้า ถ้ามีไม้กัดก็ใส่ไม้ได้จ้า จ้า นี่ก็ใส่ตะปูเข็มจ้า หันเหลี่ยมตรงนี้ออกมาฝั่งเดียวกันหมดจ้า ส่วนปลายนี่ให้เสมอกันจ้า ก็เรียบร้อยแล้วจ้า จ้า หลังจากเฮาเฮ็ดแบบนี้เสร็จแล้ว อุ้ยก็สิพามาตกแต่งด้วยดอก บานบ่รู้โรยจ้า เฮาใส่ตะปูเข็มปักลงกลางดอกแล้วก็มาปักตรงนี้เลยจ้า จ้า เฮาปักดอกบานบ่รู้โรยเรียบร้อยแล้วก็ใส่ดอกพุดจ้า ดอกพุดที่เอาเชือกมัดจ้า จ้า เฮาวางลงไปเลยจ้า ใส่ดอกบานบ่รู้โรยเสียบคัดไว้อีกจ้า เสียบคัดไปเรื่อยๆ จ้า อุ้ยก็สิเฮ็ดช่อดอกพุดอยู่ทั้งหมดห้าดอกจ้า ห้าช่อจ้า หลังจากที่เสียบเสร็จเรียบร้อยแล้ว อุ้ยก็ตกแต่งด้วยดอกบานชื่นจ้า ใส่ไม้กัดเสียบลงไปเลยจ้า ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า แล้วก็เอาธูปและเทียนมาปักจ้า จ้า ก็เรียบร้อยแล้วจ้า ปักด้วยธูปและเทียนจ้า มื้อนี้อุ้ยก็ต้องขอบคุณหลายๆ จ้า ที่ติดตามรับชมรับฟังจ้า ก่อนสิจากลากันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับอุ้ยแหน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า